อ่า จะ จะได้เจอตรง ตรงจุดของ รับรู้เรื่องของความเป็นไปแต่ละคนบ้าง เช่น สิ่งที่ติดตัวผมมาแต่เด็กๆนะ เช่นคนเนี้ย อ่า จะอายุยืนไหม คนเนี้ยจะปลอดภัยไหม จะเป็นเซนส์ที่ผมจะสัมผัสได้ สื่อสัมผัสได้นะ แล้วก็มันจะขึ้นมาที่ใจ เช่นพอเห็นพี่คนนี้ คือมันจะรับ รับสัมผัสลึกๆได้ ซึ่งผมบางครั้งก็จะไม่ทักไม่บอก แต่ถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งครั้ง เช่น เราจะสัมผัสได้ว่าพี่คนเนี้ยจะ จะประสบเหตุการณ์ร้าย หรืออันตราย ผมก็จะมาไต่ตองคิดดูว่าเราจะทักเขาไหม เราจะบอกเขาไหม แต่ถ้าเกิดสัมผัสสองครั้งขึ้นไปแล้วใจหาย ใจผมหายนะ เช่น